เออขอบคุณหลายๆครับ สวัสดี
มา
บอสเค
ราคาพิเศษ200 200มาเอาบอนี่200
หนูเอาขวดหนึ่ง
ขายทอทุนเอา
200ป่ะ
200ทอทุนอันนี้ที่มาน้ำนี้ออร์แกนิกก็200ดิ
พี่มนต์นับให้เนี่ยมันพอ200ป่ะ
สด
ไอแม่นนับให้หนูเนี่ยมันพอ200ป่ะ
เอาบอนี่ยังอยู่หาขวดสุดท้ายเร็ว200 200
หนูเอาขวดหนึ่ง เอาหนึ่งขวดนะคะ200ชีบเอาน้ำเบิร์ดพอดีความหมายนั่นน่ะ ขี้ขันลงเซเว่นกับสื่อตะนีล่ะ
200เอาบ่
เอาก็ช่วยกันไป
ไอ้น้ำให้หนูเนี่ยมันพอสองได้ติบมือขึ้นเนี่ยมันได้พอ200บ่นี่
นี่นะมา จะเส้นเด้อลืม
จ่ายสด ได้ติ
เส้นอยู่ครับมาแล้ว
มันพอ200บ่
เงินบ่พอ
จากบาทแล้ว
เอาบ่ราคาที่นี่เอา
นี่อีกใบหนึ่ง
ออร์แกนิก
พออยู่พออยู่
โอ้ยพอดีกับจ่ายไป
สดเส้นพอคาสิลง
โอ้ยพอกายสิลงไปนะ
จ่ายสดเด้อค่ะ
ผู้เดียวเนี่ยนะมาเลี้ยง
แถม
แถม
แถมถุง
จ่ายสดค่ะจ่ายสด
แลกแจกแถมอีหลี
อันดำนี่นะ
แถมมัน
ตินเอา
บอสค่ะ แถมบักเผาหน่วยหนึ่งเนี่ยนะ
มันเหมาะกับใบแล้วแม่ออร์แกนิกนั่น
แถมบักเผาหน่วยหนึ่ง
ไปนั่นไปนี่กูสวน
ออร์แกนิกมันแพงก็เคราตินไง
ไม่ใช่ ก็อยากรู้ว่าเคราตินมันคืออะไรมันเป็นครีมนวดแบบนี้เหรอ
ไม่เคราตินก็คือแชมพูโอ้ยเมย์
เหมือนมันผสมใส่กันแล้วนะแม่แบบว่าสารแล้วก็แล้วว่าต้องนวดยากจังสินะ
มาลามาซื้อเนี่ยลามาซื้อเนี่ย
มาซื้อพี่น้องฟังไป
พี่บ่าวเราคอยผัดเบิร์ดพอดี
ลดราคาแม่มาซื้อเนี่ยละ
มาซื้อหาค่าตัว
มา
ผู้ใดมาซื้อหาค่าโตเด้อ
เอาเขาคือบ่ซื้อ เอาบ่นี่ลดราคานี่เอาบ่
เอาซื้อแล้วถ่ายรูปกับบอสบอยได้นะคะร่วมถ่ายรูปกับบอสบอยได้ค่ะ
เอาร่วมถ่ายรูปมา โอ้ยเมียเด้
แถมหมูกระทะดีแถมแม่
แต่ว่ามันกินออกแล้ว
แถมหมูทานเนี่ย
มันเขียวแล้วมันเป็นหมู
แถมรถเนี่ยมันเน่าแล้ว
มันเป็นหมูชาโคแล้ว
เอาอย่าเส้นเด้อขอลองสิลืม
อย่าเส้นเด้อบิวตี้ใจแล้วเด้อมีคลิปเป็นหลักฐานละมาใจแล้ว เอาบักข้าวมาพูดละหน่วยเดี๋ยวนี้ แค่ดีแจกเฮาฟรีเนาะที่จะมาเอาน้ำใจสดเด้อพะนะ แล้วเบิ่งเฮาไปหอดจี
ไป
แล้วเบิ่งเงินเจ้าของมาเบิ่งเงินมาเบิ่งเงินเล่าเบิ่งผุ่น
ลืมแล้วลืมเลย
เงินเป็นกองอยู่ผุ่น
แปลมาผู้ใดท่านมากับ
เอาเนี่ย
สอใหญ่นี่
เป็นลูกมันเป็นหอดแม่พี่น้อง
สอใหญ่เรียกเก็บเงินแล้วนี่พี่น้อง
หนูจ่ายแล้ว
หนูจ่ายแล้วเด้อแม่ว่าหัน
แม่แล้วฟังนางเอกเว้าได้ก็โลก
หนูเซ็นอยู่ชัยภูมิหนูไปร้อยเอ็ดบัดนี้หนูบ่ได้จ่ายได้บัดนี้
มาชัยภูมิจากจ่ายใหม่ เส้นอยู่ใส่ใจอยู่หัน
เป็นกับตลกอารมณ์
เส้นอยู่ใส่ใจอยู่หันเนาะพี่ตายเนาะ
เวลาบอกถึงนาตลกจากอายนะจ๊ะ
เดียนฮื้อค่อยได้มาใหม่เดียนหนาบ่ได้มาเดียนฮื้อค่อยมาใหม่จักค่อยจ่าย
ก็ยังดีอยู่ได้ล่ะโดนอยู่
ได้พักอีกเดือนหนึงอยู่
โดนอยู่
ตายสิวันนั้นนี่อยู่ไปเรื่อยๆเฮาอีตกงานเบิดมัน
เป็นยังแม่
เอา เฮาให้เป็นนางเอกดีๆบ่ชอบเด้
ชอบเป็นตลก
เวลาเฮาเล่นหยังน่ะเฮาเป็นตัวโกงนี่เฮาบอกไปในกระไดมันบ่
จ้า
บัดนี้เห็นเฮาบอกนี่จะบ่นำเฮาแหม นี่แหม
ก็เลยเป็นซุ้มแผนก
เห็นเฮาบอกน้ำหยังเลยจะบ่นำเฮาไปเบิดแหม
โอ้ย เห็นเฮาเล่นนั่นเห็นเฮาเล่นโตโกงก็อยากโกงน้ำเฮาแม่นบ่แม่
บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยแต่ว่าอันได้ยินข่าวหยังนี่ศูนย์
เอ้า
ขาเขาอย่างเดียว
นี่
เขาก็หันแม่แม่
ข้าวว่าหันกระศูนย์เนาะแม่เนาะเป็นตาศูนย์อีหลีเด้หมู่หนูเต้นอยู่ทั้งหน้าจะว่าเห็นเบิด
ยายกูเห็นตกมีตกที่จำหัวมัน
เอาบ่ทันได้เงินน้ำเขาอยู่กลับไปเหรอให้นี่
เอ้าไม่เอกหมด
ได้เงินไปอะ
นี่เด้บ่ได้จังไดแม่ เบิ่งตัวนี้เต็มมือ
อันเอาเขาหมดอันได้ลังหนึงเหรอครับเพราะว่าอันบ่ได้ซื้อเด้อันนี้ลดลงไปหอบเอา
มือล้นลงแล้วไปหอบเอาจักว่าขวดบุ้มขวดหยังแน่ละ
แต่ว่าขวดบุ้งก่อนยังมันเข้มบ่ได้เห็นไหม
มันเข้มอะไร
คือมันเข้มบ่ได้เห็นไหม
เข้มบ่ได้คือบ่ไม่ใส่
พี่เนียนมันยังอีกนี่
หลักฐานเก็บหลักฐานไว้
อันนี้จ่ายแล้วเด้อค่ะ
จ่ายแล้ว หนูจ่ายแล้วในคลิปกระทายไว้คือกันมีจ่ายแล้ว
คันบ่ทายไว้บัดฮอดยามนั้นปัจจุบัน
เฟซเด้
ไอ้เนี่ยบ่จ่าย
มีคลิปหลักฐานเนี่ย
มีแฟนเพจหลายเด้แล้วสิโพสต์ใส่แฟนเพจเธอตายนะจ๊ะ
ไปพี่น้องไปไปเฮ็ดกันบัดเนี่ย
สุวรรณ
จ่ายหรือยังนี่ จ่ายหรือยังเอามาจ่ายเดี๋ยวนี้นางเอกตายสุวรรณันท์ มาชัยภูมิอีกค่อยจ่ายเนาะ
กล้านั่นเจ้าดอกเขาสิขาคอยเมียบ้าน อีหลี แฟนครับเจ้าอยู่บ้านน่ะเขาสิขาคอย เจ้านั่นนะ
แฟนคลับปีตาย
แฟนครับปินตาย เอื้อยเพิ่นอยู่บ้านสองคน
ได้อยู่ พี่ตายมาเซ็นอยู่หอยข่อยจ่ายอยู่หันมาจัน มาชัยภูมิรอบหนาค่อยได้จ่าย ล่าถอจ่าบักผ่าเดินจองหน่วยหนึ่งแล้วนี่ล่าถอไอ้หามล่าลงมา ขอหน่วยหนึ่ง บ่ได้หลายมือแล้วขอบคุณค่ะ สุดเชียร์มิตรมีจะกี่มาจวบเอา ไอ้บ้าเอาบ่ อาจารย์โจ อาจารย์โจ1 2 3เลน เอามาบักพร้าวนี่ แม่แล้วขายให้หนู200หนูก็เอา200หนูก็จ่ายเลยบางหัน
คนหนึ่งขาย300
มา บอเราแมนสิทธิพิเศษเนาะ
ออกเดินทางกันเถอะ อันนี้หอม เอากระเป๋าแม่มาดูนะ
อันนี้หอมหอมไม่ดี
เอากระเป๋าให้แม่นะ เดี๋ยวเอาไปให้อาจารย์โจก่อน มีของมาฝากจ้า100 100 100 <laughs> แม่บำรุง พูละหน่วยนะจ๊ะ นี่
เอาขึ้นกินผู้เดียว
ซื้อครีมอาบน้ำเดี๋ยวครีมอาบน้ำเขาเบิร์ดพอดี
เสียหนักกิโลนึง
ครีมอาบน้ำของพี่แอนด้วยนี่ ไปทดสอบเบิ่งกันดูมันจีหอมบ่
มันหอมยันข้างล่างนี่หรือว่ามาร้องกันนะ เอามาร้องมากันนะ
ทดสอบดู
บิวตี้เสียยันโยนนี่นี่ใครดีหลด
โอ้ยไม่ใช่แล้ว พี่เดา ไม่มันหมดพอดี
200ใช่ไหม
สีจ่ายกระจายเด้อจะสิมาฐานล้ำชัยภูมิมือหนาค่อยจ่ายมาได้เด้อ น้องบิวตี้จ่ายแล้วนะคะ มีคลิปหลักฐานด้วยโถมาได้ถ่ายคลิปไปพร้อม
ไปกินไอติมเพื่อนเนี่ยมันเหมือนเนี่ย
ไปกินไอติม จ้า
เอาไอติมตักให้ซะหน่อยครับ
เออข้าวดูน้ำมันเราเอาตักไอติมเทนบักพร้าว ไอติมเดียวละหลาย
แต่ว่าข้าวพอดี ข้าวพอดีครับ
หรือว่ามาหอดคำหรือว่าตั้งเฮ็ดคำ มัน มาหอดปึ๊บอันนี้ก็มาหอดบ่ายประมาณบ่าย 3แต่ว่ามันมีรถแค่นึงนี่เพราะว่าที่ให้กรรมการไล่ออกได้ก็จะได้ลงอันนั้นนั่งร้านยังอยู่ของคน มันจะว่าจะนั่งร้านเวทีกับหัวไม่ได้หัว บ่คันมันหน่อยเลยเพิ่มค่าแห้ง อันเวทีแต่ว่านั่งร้านบักนัดสร้างนัดเหมาแล้วมันเขาขึ้นเจ้าอันไม่ได้มา
บอลล่างไปงานหนาต่อคิวบักงามมันสิมาลางออกจังไหน เฮ้ยเขาเขียนให้บักงามบ่ได้เขียนเองเด้
เอาไว้มือแรง
ให้เขาเขียนให้
ผู้ใดเขียนให้
น้องแดนเซอร์เขียนให้ เฮาอย่าล้างเพราะมันงาม <laughs> เขาต้องเก็บไว้ เดินทางต่อวันนี้ไปไหนคะ
ไปร้อยเอ็ดค่ะ
บ่ไปน้ำดอกศิลามื้อนี้
ไปร้อยเอ็ด
สิไปหาหมอหมอนัด
หาหมอยัง หมอยัง หมอฟันเหรอ อืมเอาลากี่วัน วันหนึ่ง
แม่นแล้ว บ่ไปก็ได้มัน5 เดือนแล้ว
เอ้า <laughs> บ่มีเวลาไปแค่เดินสายตลอด
บ่มีเวลาไปกันคันมื้อใดหมอนัดก็เล่นไกลจั่งซี้แหมพี่ต่ายมื้อนี้มันใกล้ก็ไปบัดนี้
เออ
จ้า
กินข้าวไปกินนี่แม่ไปน้ำบ่ค่ะมื้อแลง
คลิปถ่ายบักยาว มื้อแลงแม่ไปอีกบ่
เมื่อบ้าน สิเมื่อบ้าน
เสียดายยายสวยบ่ได้มาคิดฮอดยายสวยเลาเลิศเด้อ เห็นเราอั่นไปหาสิเลายิ้มว่าซั้นเลาเห็นหมู่หลาย
เข้าเดิน แม่
คันยามมื้อใดอั่นแม่สวยมาเลาดีใจเดะเลาเห็นหมู่เรา
แม่
เลายิ้มว่าซั้นว่าแต่เห็นเรา
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่
ฝากไปหาพี่วิทย์เอิ้นหาพี่วิทย์เจ้าแน่ตาย
ค่ะเอิ้นหา
จ้ะ
เอิ้นหาพี่วิทย์เจ้าแน่
พี่วิทย์ พี่วิทย์ก็บ่มาเนาะคิดแต่ฮอดสอน
พี่วิทย์อยู่ไสน้อ
พี่วิทย์
พี่วิทย์อยู่กับยายสวยเลยไม่ได้มา
อยู่ดูแลยายสวย
จ้ะยายสวยบ่ได้มาพี่วิทย์ก็เลยอยู่ดูแลยายสวยเมื่อคืน